สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนทนะครับผมในวันนี้นะฮะ Q and A มาตอบคำถามแล้วจ้านะครับผม question and answers นะครับผมผมวันนี้ผมมาตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่ถามไปนะว่ามีใครอยากรู้เรื่องผมอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอไล่คอมเมนต์ลงไปเลยนะเดี๋ยวผมโดยผมอาจจะขึ้นคอมเมนต์ตรงเดี๋ยวนะฮะนิ้วนิ้วโอเคโอเคตรงนี้นะฮะตรงบริเวณตรงช่องว่างตรงนี้แหละนะครับผมโอเคเนาะก็มาดูคนแรกกันเลยดีกว่านะซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคนแรกที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนแรกที่คอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้แต่ว่าคนแรกในที่นี้เนี่ยคือมันขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับผมขึ้นมาเป็นคนแรกในเวลากดเข้าไปดูวิดีโอเนี่ยก็มาดูดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับคนแรกนะครับผมทีวีต้นนะฮะว้าวในที่สุดดีใจด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับผมขอให้พี่ดังแบบ โอ้โหมาเป็นตัวเลขมหาศาลเชียวหนึ่ง ผู้ติดตาม Infinity ไม่จำกัดสู้ๆครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะขอบคุณจริงๆนะครับอันนี้ก็ขอบคุณไปแล้วแหละแต่ว่าก็ขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับคนต่อไปนะฮะสลาวุธเดอะเกมเมอร์นะครับผมพี่ชอบดูหนังอะไรพี่อายุเท่าไหร่พี่ชอบเกมแนวอะไรยินดีกับหมื่น sub ด้วยนะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่มาร่วมยินดีกันนะฮะเดี๋ยวนะผมขอเปิดหน้าตัวเองก่อนโอเคนะครับพี่ชอบดูหนังอะไรเหรออ่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูอะไรเลยนะแต่ถ้าสมมติชอบใช่ไหมชอบค่อนข้างจะไซไฟนะครับหรือว่าเป็นโลกเวทมนต์ไปเลยอ่าอะไรแบบนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนี้นะครับผมอ่าอันเนี้ยเอาหรือว่า The Lord of the Ring นะครับอันนี้ชอบมากนะครับผมชอบแบบ ชอบมากนะครับผมชอบมากหรือถ้าเป็นแอนิเมชันก็อีวานเกเลียนนะครับผม นะครับพี่อายุเท่าไหร่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมพี่ชอบเกมแนวไหนเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับผมมันมากนะฮะ เอฟ พี เอส หรือว่าแบบ เกมเก็บเวลก็ได้นะครับผม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะไรแบบนี้นะมันมากแต่ที่สำคัญคือขอมีแอคชั่นด้วยก็ดีนะครับโอเคนะต่อไปนะครับผมของคุณสตีฟนะฮะแล้วก็มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมแหมไม่รู้จะพูดไหม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Steve เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าอยากเรียกไงก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม Q and A คำถามแรกนะครับพี่ใช้เวลาเก็บดามัสคัสนานไหมและเท่าไหร่พี่ชอบเล่นเกมเอ้ยพี่ชอบเล่นปืนแนวไหนเป็นหลักพี่เคยหมดไฟไหมพี่เล่น Call of Duty หมดทุกภาคเลยใช่ไหมครับโอเคคำถามแรกนะครับพี่ใช้เวลาเก็บดามัสคัสนานไหมและเท่าไหร่ผมใช้เวลาเก็บประมาณ อันนั้นผมเล่นประมาณวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงด้วยมั้งฮะอันนั้นตอนนั้นผมแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผม ใช้เวลาเก็บประมาณสามเดือนนะผมแต่ว่าผมเคยลองรับจ้างเก็บดามัสคัสนะฮะก็ใช้เวลาเก็บ ยี่สิบเจ็ดวันนะผมไม่ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับพี่ชอบเล่นปืนแนวไหน เอ อาร์ นะครับชอบมาก เอ อาร์ เอส เอ็ม จี นะฮะสลับปืนอยู่สองอย่างพี่เคยหมดไฟไหมเคยนะครับผมแต่ว่า เวลาหมดไฟใช่ไหมครับผมมองว่าให้ลองพลิกมุมมองของปัญหาเราดูนะครับมันก็จะเป็นเชื้อไฟที่มาเติมเต็มให้เราได้นะฮะพี่เล่น Call of Duty หมดทุกภาคเลยใช่ไหมไม่ใช่นะผมผมเคยเล่นภาคแรกอ๋อเจ็บนิ้วอ่าผมเคยเล่นภาคแรก Call of Duty Modern Warfare สี่ใช่ฮะภาคสี่ภาคสี่แล้วก็ห้า หกนะผม Call of Duty Modern Warfare เล่นทุกภาคเลยนะฮะแล้วก็มา ข้ามแบบข้าม time skip เลยนะผมมา Black Ops หลังจาก Black Ops เสร็จก็ time skip อีกรอบหนึ่งเป็น Black Ops สี่นะภาคที่ไม่มีเนื้อเรื่องแล้วก็มา อ่า Modern Warfare Reboot Vanguard นะครับผมอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ที่ผมเล่นนะครับต่อไปนะครับผมของคุณแซนเองครับแซนเองครับนะครับผม Q and A พี่อายุเท่าไหร่ปืนกระบอกไหนที่ชอบเล่นมากที่สุดพี่เกิดที่จังหวัดอะไรนะครับพี่อายุเท่าไหร่นี่ถามอ่าตอบไปแล้วนะครับผมยี่สิบสี่ปีนะปืนกระบอกไหนที่ชอบเล่นมากที่สุด โอ้ยากเลยยากเลยอ่าตอนนี้เอาเป็น ซี บี อาร์ โฟร์ กับไทยยี่สิบห้าแล้วกันนะผมเอ้ยแต่เขาบอกมากที่สุดงั้นเอาเป็นไทยยี่สิบห้าแล้วกันนะครับพี่เกิดที่จังหวัดอะไรกรุงเทพมหานครนะครับผมต่อไปนะครับผมของคุณอาลีโรเดสนะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะที่มาถึงจุดนี้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณมากๆเลยนะคนต่อไปนะครับผมอะไร S C O D M นะครับผมเย่ๆดีใจด้วยนะฮะพี่เนทำคลิปความรู้เกี่ยวกับปืนเยอะๆนะครับได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยจะเป็นการแบ่งแบบวันไปนะผมซึ่งผมอธิบายไปแล้วเนาะเกี่ยวกับอัปเดตของช่องคลิปล่าสุดนะครับต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ของคุณยี่สิบหกแทนคุณทองสุขนะฮะยินดีด้วยนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับดูทุกคลิปเลยขอบคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณจริงๆนะที่แบบอ่าผมค่อนข้างจะเห็นคอมเมนต์ค่อนข้างจะบ่อยนะผมเออจริงๆผมขอบพระคุณทุกคนเลยแหละนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับผมนายโต้โมเดลนะฮะ Q and A คิดไงกับ หนึ่งหมื่น sub พี่คิดจะทำ YouTube ไปถึงกี่ปีพี่มีประสบการณ์ขนหัวลุกไหมครับพี่มีแฟนไหมครับหวังว่าพี่จะอ่านนะครับพี่เนสสุดหล่อโอ้โหอ่านแน่นอนนะผมโดยเฉพาะคำว่าพี่เนสสุดหล่อ <laughs> หยอกเล่นนะฮะหยอกเล่นหยอกเล่นนะก็คำถามแรกนะพี่คิดไงกับ หนึ่งหมื่น sub ผมมองว่า มันน่าดีใจใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าในทางกลับกันมันก็ดูท้อถอยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า คือถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากจะเอา YouTube เป็นหลักเนี่ยมันควรจะได้ต่ำๆสักหลักแสนนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบเป้าหมายที่ผมเขาเขาเรียกว่าฮะเดินทางถึงหนึ่งในสิบแล้วนะผมของหนึ่งแสนนะซึ่งหนึ่งแสนก็อาจจะยังไม่พอนะบางที ก็บอกตรงว่าคิดไงหนึ่งหมื่น sub ก็ค่อนข้างจะคิดหนักเหมือนกันนะผมว่าจะเอาไงกับช่องต่อไปดีนะพี่จะทำ YouTube ถึงกี่ปีตลอดกาลนะฮะผมทำ YouTube ตลอดกาลแน่นอนคือผมจะทำ YouTube ช่องหนึ่งไว้อีกช่องหนึ่งนะผมอาจจะตั้งชื่อว่า เนทไดอารี่ นะผมเป็นช่องที่ผมจะบันทึกเรื่องราวประจำวันของผมซึ่งในอนาคตก็จะเป็นผมกับแฟนนะครับผมที่อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็มาทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับก็ทำตลอดไปเลยนะพี่มีประสบการณ์ขนหัวลุกไหมครับมีครับผมซึ่งเดี๋ยวผมอยากจะเล่ามากเลยนะ <laughs> อยากจะเล่ามากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวันทำคลิปแล้วจะเล่าให้ฟังนะครับผมพี่มีแฟนไหมมีครับผมมีนะอ่าคนต่อไปนะครับอ้าวคุณทีวีต้นอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรคอมเมนต์ซ้ำมาได้นะครับพี่ว่าพี่หล่อไหมนะครับผมพี่อายุเท่าไหร่เกิดพศอะไรทำไมพี่ชอบ ซี โอ ดี แล้วพี่ทำเกี่ยวกับเกมอื่นคลิปแนวอื่นไหมครับตอบด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนฮะมาตอบแล้วนะครับผมพี่ว่าพี่หล่อไหมอ่าอ่าโดยส่วนตัวผมนะครับอันนี้เป็นคำพูดที่ผมแบบอันนี้เป็นคติที่ผมใช้ตลอดเลยนะทุกคนมีสวยมีหล่อในตัวเองเสมอนะผมเพียงแค่ว่าเราจะเอาจุดเด่นตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นความสวยความหล่อตัวเองยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมก็มีความหล่อในตัวระดับหนึ่งนะผมเพียงแค่ว่าผมจะดึงจุดนั้นมาได้ไหมก็อีกเรื่องนึงนะผมตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเท่าไหร่หรอกนะครับผมพี่อายุเท่าไหร่เกิดพศอะไรนะผมแม่อันนี้นะเหมือนจะเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะผมเกิดพศสองพันห้าร้อยเอ้ยสองพั พันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับทำไมพี่ชอบ Call of Duty นะครับผมเพราะว่าเกม Call of Duty ใช่ไหมในยุคนั้นเนี่ยถามว่า อ่ามันค่อนข้างจะแตกต่างจากเกมอื่นๆค่อนข้างจะเยอะนะผมมันค่อนข้างจะ casual คือมีความว่องไวจบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็สามารถตายเกิดได้ด้วยเนี่ยต้องต้องบอกแบบนี้ครับว่าในยุคนั้นเนี่ยมันจะเป็นเกม ซี เอส จี โอ อะไรแบบนี้นะผมซึ่ง ซี เอส จี โอ คือตายแล้วตายเลยนะผมค่อนข้างจะลุ้นนะครับซึ่งผมมองแบบ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่เป็นคนไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงนะฮะเป็นคนที่ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะเป็นคนที่ต้องการแบบอะไรการันตีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดวางระเบิดผมถึงไม่เล่นเลยนะครับโหมดวางระเบิดผมถึงไม่เล่นเลยเพราะแบบนี้แหละนะครับผมผมก็เลยไปเล่นพวก Team Deathmatch อะไรแบบนี้นะซึ่ง Call of Duty เนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้ผมมากๆนะครับผมเพราะมันมีโหมดอื่นที่ไม่ใช่ Search and Destroy เยอะมากๆนะที่สำคัญคือมีซอมบี้ด้วยนะครับผมก็เลยชอบ Call of Duty มาเนาะแล้วพี่จะทำเกี่ยวกับเกมอื่นคลิปแนวอื่นไหมฮะทำแน่นอนนะครับผมดูได้จากอัปเดตช่องเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับอัธวุฒิ T dot นะ T dot ด้วยนะครับผมอัธวุฒิ T จุดละกันนะใช้คำว่า T จุดเนาะอาจจะเป็นชื่อย่อของเขานะครับดีใจด้วยนะครับและขอให้ถึงแสน sub ไวๆนะครับอีอีขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคอมเมนต์ต่อไปนะครับน้องนินจา ที เอส นะครับผมช่วยคิดสิบสองข้อพี่ชอบกินอะไรพี่รู้สึกไงกับเกมตระกูลอ่าพวก Call of Duty พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใครในการทำช่องพี่คิดว่าจะตั้งเป้าคน Subscribe เท่าไหร่พี่รู้จักผมไหมไม่ต้องตอบก็ได้ครับแฮ่พี่ชอบนักร้องคนไหนบ้างพี่ชอบคนแบบไหนเพื่อนมีใครที่พี่สนิทแบบสุดๆไหมครับพี่อายุเท่าไหร่พี่จะบอกรักแฟนคลับยังไงพี่ชอบปืนกระบอกไหนมากที่สุดพี่กลัวอะไรถ้าพี่เลือกได้พี่อยากจะเป็นอะไรถ้าพี่ไม่ได้มาทำ YouTube แรปเลยเดี๋ยวเชียว <laughs> โอเค ขอแวบดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมพี่ชอบกินอะไรอ่าจริงๆก็ชอบเยอะนะครับผมแต่ถ้าสมมติให้จัดเป็นหมวดหมู่ประเภทก็ฟาสต์ฟู้ดอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีประมาณนี้ละกันนะอาหารไทยก็ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบนะผมเพียงแค่ว่าอาหารไทยเนี่ยผมจะค่อนข้างชอบถ้าเจอร้านที่อร่อยแต่ว่าร้านที่ผมเจอมันแบบ <laughs> จะร้องไห้ท่านผู้ชมผมจะร้องไห้แต่เร็วๆนี้ผมเหมือนเจอร้านหนึ่งที่อร่อยแล้วผมทำกะเพราอร่อยมากเลยนะฮะ อร่อยเด็ดดวงมากที่สำคัญคือไม่ใส่แครอทด้วยนะครับผม <laughs> พี่รู้สึกยังไงกับเกมตระกูลพวก Call of Duty นะครับรู้สึกสนุกมันกับมันมากๆนะครับพี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใครในการทำช่องแรงบันดาลใจ YouTube ของผมเหรอครับ อ่าจริงๆผมไม่ได้แบบมีแรงบันดาลใจจากใครเลยนะผมเพียงแค่ว่าผมคิดว่าทำ YouTube แล้วมันค่อนข้างจะอิสระนะครับผมเหมือนแบบได้รายได้เสริมผมก็มาทำนะครับพี่คิดว่าจะตั้งเป้าหมายคน Subscribe เท่าไหร่นะครับผมสิบล้านนะครับคิดให้ใหญ่นะครับผมพี่รู้จักผมไหมรู้จักครับผมน้องนินจาไงพี่ชอบนักร้องคนไหนบ้างโอ้โหนักร้อง เออยากเลยอะยากเลยเพราะผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงด้วยเอ่อนักร้องอันนี้ไม่มีละกันนะผมไม่มีนะต่อไปนะครับพี่ชอบคนแบบไหนวงเล็บเพื่อนเอออันนี้จะพูดไงดีฮะ ผมมีเพื่อนไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยผมจะค่อนข้างสนิทระดับหนึ่งนะครับผมไม่เน้นเพื่อนอ่าเขาเรียกไม่เน้นปริมาณเพื่อนเยอะแต่ว่าจะเน้นเพื่อนน้อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนที่สามารถคุยกันได้ถูกคอนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็มีเพื่อนสนิทแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอกับใครนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า น่าจะหาเพื่อนได้น้อยลงนะครับผมน่าจะหาเพื่อนได้น้อยลงนะแต่ว่าถ้าเขานับว่าคอมเมนต์เป็นเพื่อนได้ไหมแบบนี้ผมว่ามองว่าก็เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักนะผมถ้าเป็นคอมเมนต์ก็อยากเจอคนที่เป็นคอมเมนต์น่ารักนะครับผมไม่ได้มาด่าอะไรแบบนี้นะผมหรือถ้าติแบบนี้ก็ได้นะผมแต่ว่าติแบบบอกมาว่าเอ๊ะตรงนี้มันอะไรยังไงแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าขออย่างเดียวว่าไม่ด่านะครับผมไม่ด่าก็พอนะครับมีใครที่พี่สนิทแบบสุดๆไหมครับมีนะครับผมเป็นน้องที่สนิทกันมาสิบกว่าปีแล้วนะครับพี่อายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่นะครับพี่จะบอกรักแฟนคลับยังไงก็ เอ่อทำคลิปให้แฟนคลับมีความสนุกเรื่อยๆนะครับ <laughs> พี่ชอบปืนกระบอกไหนมากที่สุดอาไทยยี่สิบห้านะครับพี่กลัวอะไรนะฮะ อ่า กลัวอะไรอย่างนั้นนะหรือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้เลยถ้าพี่เลือกได้พี่อยากจะเป็นอะไรถ้าพี่ไม่ได้ทำ YouTube นะครับผมอ่าเป็นสถาปนิกอิสระนะครับผมมีบริษัทของตัวเองนะครับต่อไปนะครับผมเอ๊ะอันนี้ผมอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหมนะ <laughs> เอ่อกุนโตซังนะครับผมผมว่าทำช่องแยกเกี่ยว vlog ไปเลยนะผมจะได้แยกเป็นหมวดหมู่ไปเลยครับเราพี่ถ่าย vlog ไปเซเว่นอยู่นะ <laughs> เออได้เลยนะฮะได้เลยอาจจะมีช่องแยกนะครับผมแต่ว่าอันนี้ขอดูก่อนนะขอดูก่อนอาจจะเป็นช่องแยกที่ผมทำกับแฟนนะผมเป็นไดอารี่ประจำวันอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ให้มดมันขึ้นไปเลยนะครับผมคนต่อไปนะครับผมของคุณ Red My Red Me นะครับผมอ่ะผมอาจจะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะโอ้เย่ดีใจด้วยครับผมกดติดตามแล้วนะผมว่าแค่ช่องเดียวก็พอนะลงคลิปเล่นเกมสับกับคลิปพูดคุยกันก็ได้ผมจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไม่เครียดจนเกินไปแน่นอนนะครับขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงด้วยนะครับผมจะ แบ่งตารางดีๆนะครับผมสำหรับการทำคลิปว่าวันไหนจะลงอะไรไงเนาะต่อไปนะครับผมของคุณโหลด Max Channel นะ Q and A ครับทำไมพี่ถึงชอบเล่น Call of Duty ทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube พี่มีรายได้อื่นนอกจากการทำ YouTube ไหมครับแล้วพี่ชอบและไม่ชอบเล่นปืนอะไรครับ เอฟ ซี พี่เนทครับผมขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะครับขอบคุณนะครับแม่มือเดียวด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับทำไมพี่ถึงชอบเล่น Call of Duty นี้อ่าบอกไปแล้วนะผมเพราะมันค่อนข้างจะเป็นเกมที่เร็ว casual แล้วมันมากๆนะครับทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube เพราะว่ามันค่อนข้างจะอิสระนะฮะพี่มีรายได้อื่นนอกจากการทำ YouTube ไหมครับมีนะครับผมแล้วพี่ชอบและไม่ชอบเล่นปืนอะไรครับ ชอบไทยยี่ห้าแต่ไม่ชอบปืนอะไรเอาเป็น sniper ทุกกระบอกเลย <laughs> เอ้ยไม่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 ทุกกระบอกฮะ sniper ไออันใหม่ที่มาเนี่ยผมชอบมากเลยนะผมอ่าแต่ sniper บอกอื่นผมจะไม่ค่อยเก่งนะผมก็เลยไม่ชอบไปเนาะคอมเมนต์คนต่อไปนะผมของคุณธนวัฒน์อัมพันสารหรือเปล่าครับผมถ้าถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะขออภัยจริงๆนะผมแต่ว่ามาคอมเมนต์แก้ไขชื่อกันได้นะผมหนึ่งปีได้ หนึ่งหมื่น ถือว่าดีเลยจุดหมายต่อไปคือ หนึ่งแสน sub นะครับผม let's go ไปด้วยกันนะผมเดินทางไปด้วยกันเนาะต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ของคุณ Overseer นะครับ Q and A ขอสิบข้อนะครับจัดไปฮะหนึ่งพี่ชอบกินอะไรครับสองพี่ทำอาชีพอะไรนอกจาก YouTube บ้างครับสามทำไมพี่ถึงชอบสกุล Call of Duty ฮะสี่พี่อายุเท่าไหร่ฮะห้าพี่ชอบปืนอะไรมากที่สุดใน ซี โอ ดี เอ็ม ครับหกพี่ชอบ ซี โอ ดี ภาคไหนที่สุดครับเจ็ดขอเล่นกับพี่ด้วยได้ไหมครับแปดพี่เชื่อเรื่องผีไหมครับเก้าพี่เคยโดนผีหลอกไหมครับและข้อสุดท้ายสิบพี่รักลุงตู่ไหมฮะตอบข้อสิบก่อนเลยว่าไม่นะครับผมโอเคมาตอบหนึ่งต่อเก้าต่อนะฮะหนึ่งพี่ชอบกินอะไรอ่านี่ผมตอบไปแล้วนะผม ฟาสต์ฟู้ดอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีนะพี่ทำอาชีพอะไรนอกจาก YouTube บ้านของฟรีแลนซ์นะฮะทำไมพี่ถึงชอบเกมตระกูล Call of Duty นะผมอันนี้บอกแล้วเนาะมัน casual และไวนะฮะพี่อายุเท่าไหร่ก็ตอบแล้วนะผมยี่สิบสี่ปีเนาะพี่ชอบปืนอะไรมากที่สุดใน ซี โอ ดี เอ็ม นะครับไทยยี่สิบห้านะผมพี่ชอบ ซี โอ ดี ภาคไหนมากที่สุดครับ เอ่อพูดยากเลยนะผมอ่า เอาเป็น Call of Duty Black Ops สี่ละกันนะผมเพราะมันค่อนข้างจะ casual นะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีในเรื่องนะผมบวกมันๆอย่างเดียวนะครับขอเล่นกับพี่ด้วยได้ไหมได้นะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งที่ผม on ใน Call of Duty เนี่ยทุกครั้งมันจะค่อนข้างจะเป็นตอนที่ผมไปอัดวิดีโอไหมแต่ถ้าสมมติว่าผม on สัก บ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ผมถ้าผมเห็นผม on นะครับผมน่าจะว่างนะครับผมแปดพี่เชื่อเรื่องผีไหมครับไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะผมเก้าพี่เคยโดนผีหลอกไหมฮะไม่เคยนะครับผมแต่ว่าเป็นประสบการณ์แปลกๆแทนนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของเพื่อนของคุณพี่ชอบใช้ตัวละครอะไรมากที่สุดพี่เคยคิดที่จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นบ้างไหมพี่หมดไปกับการเติมเกมเมื่อไหร่พี่ทำงานอะไรนอกจาก YouTube พี่เอาเวลาไหนมาเก็บ camo พี่ชอบใช้ปืนอะไรมากที่สุดพร้อมเหตุผลพี่ชอบเกมไหนนอกจาก ซี โอ ดี ไหมตัวละครที่ผมชอบใช้ที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะผม Stanfield นะฮะพี่เคยคิดทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นบ้างไหมแน่นอนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะทำอยู่เนาะพี่หมดไปกับการเติมเกมเท่าไหร่บ้างอ่า ถ้า Call of Duty Mobile หมดไปประมาณสัก เดี๋ยวนะฮะ อืมประมาณ ห้าพัน ได้นะครับผมพี่ทำงานอะไรนอกจาก YouTube Freelance นะครับผมพี่เอาเวลาไหนมาเก็บ camo ก็ตอนนั้นยังเรียนอยู่เลยนะครับผมตอนนั้นผมยังเรียนมหาลัยอยู่เลยผมก็เลยแบบอ่าช่วงเวลาที่ทำงานเสร็จแล้วก็มาเล่นนะครับพี่ชอบใช้ปืนอะไรมากที่สุดเพราะเหตุผลไทยยี่สิบห้านะผมเพราะมันรัวและถูก buff มาซะโหดเลยนะผมควบคุมง่ายมากพี่ชอบเกมไหนนอกจาก ซี โอ ดี ไหมตอนนี้ก็ Halo Valorant นะครับผมคอมเมนต์ต่อไปนะผมของคุณจิรัตน์วงศิลป์นะครับผม คิว แอนด์ เอ พี่ชอบปืนอะไรมากที่สุดครับขอดูคอมที่พี่เล่นหน่อยครับคำถามสุดท้ายฮั่นแน่จะลงไปดูใช่ไหมพร้อมนะสาม สอง หนึ่งพี่ดีใจไหมที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น sub นะครับผมแฮ่เล่นซะยาวเลยนะฮะปืนที่ชอบที่สุดโอ้ยอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะผมไทยยี่สิบห้านะครับผมขอดูคอมที่พี่เล่นหน่อยครับอ่าผมจะให้ดูยังไงเดี๋ยวเนี่ยอ่า คอมผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะฮะเอาจริงๆแล้วนะครับผมเขินเหมือนกันที่จะให้ดูนะฮะคำถามสุดท้ายดีใจไหมครับที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น sub ดีใจนะผมแต่ว่ามันก็เครียดไปด้วยนะผมว่าจะเอาไงกับอนาคตของช่องไปดีเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณคุณคุงนะครับผม คิว แอนด์ เอ พี่ชอบอะไรพี่ทำอะไรตอนนี้พี่ชอบเล่น ซี โอ ดี ภาคไหนพี่อยู่เท่าไหร่พี่โคตรเฟี้ยวและโคตรตึงผมถามเยอะไปเปล่าไม่เยอะนะครับถามมาได้เลยนะผมพี่ชอบอะไรนะครับอันนี้ปลายเปิดมากเลยฮะปลายเปิดมากเลยพี่ชอบอะไรอ่า ชอบเงินนะครับผม <laughs> money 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 พี่ทำอะไรตอนนี้นะผม YouTube แบบฟรีแลนซ์นะชอบเล่น ซี โอ ดี ภาคไหนตอนนี้ก็ ซี โอ ดี เอ็ม Vanguard นะพี่อยู่เท่าไหร่ก็ยี่สิบสี่ปีพี่โคตรเฟี้ยวโคตรตึงขอบคุณนะครับ YouTube นะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณปันปันนะครับผมในสุดพี่เนก็ได้ทำคลิปพูดคุยปลอ คิว แอนด์ เอ พี่อยู่จังหวัดอะไรพี่อายุเท่าไหร่พี่เคยคิดอะไรแปลกๆไหมอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับปีนี้อายุยี่สิบสี่ปีพี่เคยคิดอะไรแปลกๆไหมแปลกๆยังไงวะ <laughs> แปลกๆแล้วแปลกๆยังไงวะอ่าคิดอะไรแปลกๆเคย อ่าต้องบอกงี้ว่ามีโลกจินตนาการเออเออเอางี้ดีกว่าเคยมีโลกจินสร้างโลกจินตนาการขึ้นมาโลกหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เคยคิดว่าถ้าสมมติว่าไปอยู่โลกนั้นได้ก็คงจะดีนะครับผมต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ของคุณ The Top ที เอช นะครับผมเม้นหนึ่งแชร์แล้วนะครับ question and answers พี่อายุเท่าไหร่พี่ชอบเล่นปืนอะไรมากที่สุด ซี โอ ดี เอ็ม เอฟ ซี อันดับหนึ่ง อี ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมพี่อายุเท่าไหร่ก็ปีนี้ยี่สิบสี่นะครับพี่ชอบเล่นปืนอะไรมากที่สุดก็ตอนนี้ไทยยี่สิบห้านะครับผมมันถูกบัฟมาซะโหดเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะผมก็เป็นของคุณกุลโตซังนะครับผมแม่ขอเรียกอย่างนี้ละกันนะผมถ้าผิดก็มาคอมเมนต์ได้นะผมเหมือนเดิมเนาะ Q and A พี่อายุเท่าไหร่พี่ทำงานอะไรพี่มีแฟนยังพี่อยู่บ้านกับใครบ้างพี่เลี้ยงสัตว์อะไรอยู่หรือเปล่าพี่ชอบกินอะไรทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube พี่เคยท้อไหมพี่เคยโดนครูตีไหมพี่เคยโดนพ่อแม่ด่าไหมทำไมพี่หล่อจังครับอุ้ยขอบคุณฮะตอบคำถามข้อสุดท้ายก่อนเลยอ๋อขอบคุณมากนะครับผมขอบขอบขอบ ขอบคุณนะครับผมแม่เป็นไง โลจ้า โอเคฮะตั้งสติแล้วนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณนะครับเพราะผมก็ไม่เคยนึกว่าตัวเองหล่อเหมือนกันนะครับผมขอบคุณจริงๆเนาะพี่อายุเท่าไหร่ก็ยี่สิบสี่ปีพี่ทำงานอะไรก็ฟรีแลนซ์กับ YouTube นะครับพี่มีแฟนยังมีแล้วนะครับพี่อยู่บ้านกับใครบ้างก็ครอบครัวนะครับผมครอบครัวเล็กๆพี่เลี้ยงสัตว์อะไรอยู่หรือเปล่าไม่ได้เลี้ยงนะครับผมจริงๆก็อยากเลี้ยงอยู่นะพี่ชอบกินอะไรอันนี้ก็ ฟาสต์ฟู้ดนะครับผมแล้วก็อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีแต่ปัจจุบันก็อาหารไทยเพียบๆเลยนะครับผมไข่เจียวอะไรอย่างนี้นะครับทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube นะครับผมก็เพราะมันอิสระนะครับพี่เคยท้อไหมเคยนะครับผมแต่ว่า พลิกปัญหานะครับเพื่อปรับมุมมองนะครับก็จะจุดไฟในตัวเราได้พี่เคยโดนครูตีไหมเคยนะครับพี่เคยโดนพ่อแม่ด่าไหมเคยนะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่ท้อหรือหมดไฟพลิกปัญหาดูนะครับหรือเก็บเป็นเชื้อเฟอเชื้อเชื้อเพลิงนะครับผมก็จะช่วยเราได้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณ Left Dog นะฮะ Q and A พี่อายุเท่าไหร่ปีนี้ยี่สิบสี่ปีนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมคุณพงพิพัฒน์นะครับเด็ดทาเด็ด ประดังเด็ดประดังหรือเปล่านะครับผมถ้าผิดขออภัยนะขออภัยทุกคนเลยโอ้ยตายแต่ผมเนี่ย Q and A พี่เคยคิดอยากลองแต่งปืนแบบคอสเพย์มากนะครับขอขยายความการแต่งปืนแบบคอสเพย์คือการแต่งปืนให้เหมือนปืนชีวิตจริงมากที่สุดโดยมาจะหาภาพจาก Google เพื่อเปรียบเทียบของแต่งให้เหมือนนะครับมีแค่นี้ครับ เคยคิดอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าจะลองทำอะไรแบบนี้ดูนะฮะก็น่าสนใจดีนะผมเดี๋ยวผมจะลองไปดูเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะผมของคุณ Black Anchor นะครับผมผมกดติดตามแล้วนะครับผมคิดว่าทำแค่ช่องเดียวพอลงคลิปสับกันดีกว่าเล่นเกมบ้างคุยกันบ้างขอบคุณมากๆเลยนะผมที่กดติดตามนะจัดไปฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณโอ้อันนี้ผมจะเรียกไงดีนะครับผม R L เก้าสิบสอง Marchessi นะครับผมถ้าผิดขออภัยนะครับผมถ้าผิดขออภัยแน่แม่ขออภัยทุกคนเลยเราหนึ่งพี่อายุเท่าไหร่สองพี่ทำงานอะไรบ้างสามทำ YouTube พี่มีรายได้ไหมอ่าพี่อายุเท่าไหร่ปีนี้ยี่สิบสี่เนี่ยพี่ทำงานอะไรมาบ้างทำงานอะไรมาบ้างเหรอ อ่าเรียกว่า เป็นผู้ช่วยสถาปนิกละกันนะครับผมทำ YouTube พี่มีรายได้ไหมมีนะครับผมต่อไปนะครับผมคอมเมนต์ของคุณ Plastic Shadow นะยินดีกับ หนึ่งหมื่น ซับด้วยนะเอ๊ะเดี๋ยวตัวเลขทำไมมัน หนึ่งพัน วะ ทำไมตัวเลข หนึ่งพัน วะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับผมของคุณ ไดริเฟอร์จัสซิโลนะครับผมยินดีด้วย หนึ่งหมื่น sub ของช่องเนทจัดไปรออะไรนะครับผมแม่ขอบพระคุณมากๆเลยนะผมทั้งคุณพลาสติกชาโดและไดริเฟอร์จัสซิโลเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของเกมชื่อผมเองทำไมถึงพี่เอ๊ะทำไมพี่ถึงไม่ทำประวัติของตัวละคร Call of Duty เดี๋ยวทำแล้วผมตอนนี้ผมมีเวลาที่จะทำมาแล้วเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณอาขากนะละกันนะครับผมยินดีด้วยนะครับขอให้พี่ทำคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ไปถึงล้าน sub เลยนะครับส่วนตัวเรื่องแยกช่องผมว่าพี่ทำลงช่องนี้เลยว่าผมว่าว่าดีนะฮะจะได้มีหลากหลายคอนเทนต์ในช่องช่องเดียวไปเลยอยากทราบว่าพี่ชื่นชอบตัวละครใดใน Call of Duty ครับ Q and A ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบพระคุณมากๆเลยผมที่มายินดีกันนะครับผมจะตั้งใจทำคลิปเรื่อยๆเลยนะฮะตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยเหรอครับ อ่าตอนนี้ก็ Stanfield นะครับผมส่วนในเรื่องของการแยกช่องอ่าอันนี้ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะยังไงแต่ก็ขอบคุณความคิดเห็นมากๆเลยนะผมผมจะเอาไปพิจารณานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณสุภเริกนะครับผมช่วยใส่นะครับผมถ้าผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับผมขอขออภัยจริงๆนะครับสอนเล่น Valorant หน่อยอีกผมไม่ได้เล่น Call of Duty Mobile แล้วนะครับอ่าได้เลยนะผมสอนเล่น Valorant แต่ว่าผมว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมผมว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าจะพยายามแล้วกันนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณทัพพัชวงวิไลสกุลนะครับพี่ครับสอนเก็บเลเวลปืนหน่อย จัดไปฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณกาพาโนะนะฮะ Q and A ข้อสองครับพี่จะไปต่อยอด sub เท่าไหร่ครับสองพี่มีแฟนยังครับมีแฟนแล้วนะผมยอด sub ที่ผมต้องการสิบล้านนะผมจัดไปคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณอ้าอ้าวันนะผมพี่ครับอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ฮะ อ่าส่วนสูงโอ้อันนี้ยากเลยผมไม่ได้วัดมานานละ ล่าสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนั่นเองนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนเนาะอายุก็ปีนี้ยี่สิบสี่นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณ เจ เค เอส นะครับผมขอให้ถึง หนึ่งแสน นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมคุณสรันปกรณ์นะครับ S. นะครับจริงไหมครับที่เขาบอกว่ามันจะมี Call of Duty Mobile สองเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเรียกภาคสองไหมแต่ว่าทาง Activate เนี่ย Activision หรือค่ายหลักของ Call of Duty นะฮะเขากำลังพัฒนา Call of Duty Mobile ของเขาเองอยู่นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณ ที เอ ดี โอ เอส นะ Q and A พี่มาเล่นทีมผมไหมครับผมเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้แรงสูงเล่นเหมือนเพิ่งสมัครผู้เล่นใหม่ผมละปวดใจเจอแต่แปลกเล่นกับผมหน่อยนะครับพี่แล้วก็พิมพ์ชื่อมานะอันนี้ผมต้องบอกตรงว่าผมอยากเล่นนะผมแต่ว่าผมเล่นบนคอมนะฮะพอเล่นบนคอมปั๊บมันลงแรงไม่ได้นะท่านผู้ชมเล่นบนคอมมันจะลงแรงคือมันต้องจับคู่จนกว่าจะเจออ่ะผู้เล่นอีกฝั่งที่เป็นคอมเหมือนกันนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเจอยากนะครับคอมเมนต์คนต่อไปนะฮะน้องลิโตนี่เองนะผมขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกด้วยนะฮะเย่ในที่สุดผมผู้ที่อยู่กับพี่ตั้งแต่แปดร้อย sub แล้วผมจะเป็นส่วนหนึ่งในช่องนี้ตลอดไปโหขอบพระคุณมากๆเลยนะน้องลิโตขอบคุณจริงๆนะอยู่มานานมากคอมเมนต์ต่อไปนะผมน้องได้จ่ายแล้ว Q and A พี่อยู่เท่าไหร่ก็ยี่สิบสี่ปีนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมอมอง วี จี นะฮะ Q and A พี่ชอบแมวไหมชอบมากนะผมเป็น cat person จริงๆก็ชอบสุนัขด้วยนะครับผมเรียกว่าชอบพอกันทั้งคู่เลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณ because be on one นะครับผม เอฟ ซี ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับผมของคุณ Gross นะครับผมพี่ครับทำประวัติตัวละครป้าหน่อยครับพี่เดี๋ยวจัดให้นะครับผมรายการนี้กลับมาแน่นอนคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณสงกรานต์นะครับ ชอยเจริญใช่ไหมฮะชอยเจริญอ่ะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับขอขออภัยจริงๆนะครับผมสามารถมาคอมเมนต์วิธีการอ่านได้นะครับผมขออภัยจริงๆในความไม่เก่งภาษาอังกฤษผมนะครับดีใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเย้คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เดเคพี่มีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนครับแล้วแต่ละคลิปพี่ได้เงินกี่บาทให้อยากรู้จริงๆอันนี้เป็นกฎของ YouTube นะครับว่าเขาห้ามบอกโดยตรงนะครับแต่ผมบอกตรงว่ามันค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่เยอะหรอกนะครับผมจริงๆแล้วคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมผมชื่อเบสนะครับ Q&A พี่ชอบอะไรชอบเงินนะครับผมแหมคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณจิรัตน์วงศิลป์เย่เย่ เอฟ ซี ขอบคุณมากเลยนะครับคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของ ภู ที เอช ยินดีด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการยินดีนะคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณสุพนัชชานะครับเพือกทองใช่หรือเปล่าฮะอย่าลืมนะครับผมผมต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมอ่านผิดนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาวิธีการแบบอ่านจริงๆมาบอกผมได้นะครับขออภัยจริงๆนะยินดีด้วยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณพีทใช่ไหมฮะ P E E T นะครับผมยินดีด้วยครับขอบคุณจริงๆนะคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของ Bro Boxer Gamer นะครับผมยินดีด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะและคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของเพื่อนของคุณนะดีใจด้วยขอบพระคุณอีกรอบนะครับคอมเมนต์ถัดไปนะผมของคุณเตอร์ วี อาร์ Ver ใช่ไหมครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะใหญ่ลงเล่น บี อาร์ บ้างได้ผมเดี๋ยวผมลองไปคำนวณเวลาดูนะครับคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของ Call of No Fight นะครับผมว้าว ว้าว <laughs> ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณชาทราสุเลจันนะครับผมพี่เนทเป็นเกย์ไหมครับถามไม่เฉยไม่ได้เป็นนะฮะไม่ได้เป็นนะครับผมผมไม่ได้เป็นเกย์นะครับและคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมของคุณ Printer นะฮะ intro ผมนะฮะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะผมในคลิปนะครับโอเคนะฮะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวเชียวนะผมคลิปนี้ก็ยิงยาวไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ด้วยนะผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับผมที่ผมเจอนะครับก็มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะผมเป้าหมายต่อไป หนึ่งแสน sub นะฮะต่อไปอีกของต่อไปก็หนึ่งล้านต่อไปของต่อไปต่อไปอีกก็หนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิบล้านนะผมแหมเบลอแล้วอ่านตอบคอมเมนต์นานเบลอเลยนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบอกว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมก่อนจากไปก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอยากจะสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปได้ก็สามารถสมัครสมาชิกกันมาได้นะครับผมเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทนั่นเองผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะ Adios ครับบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。